อ่าสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องแอดทรนักคำนวณอยู่ในขณะนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็จะพาสมาชิกนะฮะมาส่งท้าย กันด้วยสูตรเด่นประจำหลักนะครับทำไมต้องสูตรเด่นประจำหลักประจำหลักไหน สูตร เด่น สามตัวมาหนึ่งตัวนี้นะเป็นสูตรเด่นประจำหลักร้อยกับหลักหน่วยบนเท่านั้นนะครับเดินดีๆ นะฮะ เดินดีๆสิบกว่างวดเกือบยี่สิบงวดนะสำหรับสูตรนี้เป็นสูตรเก่าของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะผมย้อนรอยสูตรเก่ามาให้สมาชิกได้รับชมกันนะครับ เป็นสูตรเก่าของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่เป็นสูตร เด่นปักหลักนะฮะไม่ใช่หลักสิบบนนะฮะไม่มาหลักสิบบนมาเฉพาะหลักร้อยกับหลักหน่วย นะสามตัวบนงวดนี้ นะฮะ ใครที่นะครับนำเลขสามตัวนี้เอ่อนำไปใช้แล้วไม่มีเลขสามตัวนี้นะฮะก็มีโอกาสถูกน้อยนะครับเพราะว่าตามสูตรมันเป็นอย่างนั้นนะ อาจจะเป็นตัวเลขตัวไหน หรือจะเทียบเคียงเป็นเลขคู่คี่ก็ได้นะฮะสมาชิกนะ เพราะว่าเลขในแต่ละงวดสามตัวนี้เป็นเลขคู่หรือเลขคี่แต่จะมาที่หลักร้อยกับหลักหน่วยบนเท่านั้นนะประจำหลักอ่ะ แล้วก็ใครที่ยังไม่เห็นชุดสรุปผมก็จะเอาสาม สาม สาม สามตัวเนี้ยที่สูตรเนี้ยสูตรประจำหลักร้อยกับหลักหน่วยบนเนี่ยไปเทียบเคียงกับ ชุดสรุปให้ด้วยนะสมาชิกนะใครที่ยังไม่เห็นชุดสรุปบนล่างก็เดี๋ยวมาถือโอกาสให้ดู ส่งท้ายกันด้วยนะครับ เอาก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยนะช่องแอดทรนักคำนวณ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจช่องผมด้วยแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อที่ท่าน จะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะครับสมาชิกนะ เอามาฟังคำเตือนทางช่องนะ คำเตือนนะฮะทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ ทุกๆข้อมูลผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ นะฮะ วันนี้วันที่สามสิบเอ็ดนะสิ้นเดือนนะพรุ่งนี้นะครับหวยออก ก็มาส่งท้ายกันด้วยสูตรนี้นะ ชอบก็แคปสูตรไว้นะครับ <coughs> มาดูสูตรนะครับผมย้อนให้ดูเจ็ดงวดนะแต่สูตรเดินยาวๆนะสิบกว่างวดเกือบยี่สิบงวดนะสำหรับสูตรนี้เป็นสูตรเก่านะฮะ งวดแรกสูตรได้สามเจ็ดเก้าเป็นเลขคี่ครับผลออกศูนย์เก้าสาม งวดนี้มาทั้งสอง หลักสิบมาหลักสิบด้วยเลขเก้าแต่ไม่เอาฮะ เอาเฉพาะหลักร้อยกับหลักหน่วยบนนะครับก็ มาที่เลขสามฮะ หลักหน่วยบนนะมาหลักหน่วยบนหรือใครจะนำไปใช้ มาครบที่ร้อยสิบหน่วยบนก็ได้เหมือนกันนะฮะแต่ผม เน้นไปที่สูตรร้อยกับหน่วยบนเท่านั้นนะ อ่ะมาดู สูตรที่สองอ่าสูตรที่สองสูตรได้หกศูนย์สองพอดอกหนึ่งเก้าหก อ่ะ วันนี้ก็มาเลขหกฮะ มาที่หลักหน่วยบนอีก หน่วยบนสองงวดแล้ว ครับ ถูกงวดที่สอง นะครับ มาต่องวดที่สามนะสมาชิกนะงวดที่สามสูตรได้เก้าสามห้านะพอดอกห้าหนึ่งเก้าอ่ะห้านี้มาที่หลักร้อยด้วยแต่ก็เอาที่ <coughs> เออ มันสูตรร้อยกับบนนี่ เอ้ยร้อยกับหน่วยบนอ่ามันมาสองตำแหน่งเลยนะ ผมงงนะฮะเนี่ย สมาชิกนะ เพราะมันเป็นสูตรปักหลักนะฮะที่ร้อยกับ อ่ะถูกนะฮะมาหลักร้อยด้วยร้อยก็ต้องมาด้วยดิเพราะว่ามันเป็นสูตรหลักร้อยกับหลัก หน่วยบนนะมาสองตำแหน่งเลยนะมาได้สองตำแหน่งก็คือเลขห้าด้วยที่หลักร้อยนะครับ <coughs> ไม่เกี่ยวกับหลักสิบพูดง่ายๆนะ อ่ะงวดที่สี่นะสมาชิกงวดที่สี่สูตรได้ศูนย์สี่หกนะ อ่ะเลขสี่ครับมาที่หลักร้อย <coughs> มาที่หลัก ร้อยนะ อ่ะถูกเป็นงวดที่สี่นะ เอามาต่อกันงวดที่ห้าสูตร ได้แปดสองสี่เป็นเลขคู่นะสมาชิกนะพนออกสี่หนึ่งเจ็ดนะอ่ะเลขสี่ครับก็มาที่หลักร้อยอีกนะสมาชิกนะมาที่หลักร้อยอีก โอ้เดินเดินเดินหลักหน่วย แล้วก็มาหลักร้อยแล้วสมาชิก เป็นสูตรร้อยหน่วยบนนะ ถูกงวดที่ห้า นะครับถูกงวดที่ห้า เอามาต่อกันงวดที่หกฮะงวดที่หกสูตรได้สองหกแปดเป็นเลขคู่อีกฮะสูตรสูตรคู่ขี้นะครับ ต้องมีติดนะฮะหลักร้อยกับหลักหน่วยนะครับในสามตัวนี้ในแต่ละงวดนะครับ อ่ะ คนออกหกห้าสองอ่ะงวดนี้มาทั้งสองตัวเลยหกกับสอง ที่หลักร้อยกับหลัก หน่วยบนนะครับ อ่ะอันนี้หลักร้อยกับหลักหน่วยบน อันนี้หลักหน่วย นะครับ อ่ะถูกอ่ะ ถูกเป็นงวดที่หกฮะเอางวดที่เจ็ดมาดูงวดที่เจ็ดงวดที่ผ่านมากันมั่งครับ <coughs> สูตรได้เก้าสามห้าเป็นเลขคี่ฮะเป็นเลขคี่เก้าสามห้าพนออกแปดเจ็ดสาม อ่ะเลขสามฮะ อ่ะเลขสามที่ผ่านมา มาที่หลักหน่วยบนนะมาที่หลักหน่วยบน ที่หลักหน่วยบน อ่ะถูกฮะเป็นงวดที่เจ็ดถูกงวดที่เจ็ดอ่ะ งวดที่แปดฮะงวดที่จะถึงนี้นะได้เลขตัวไหนอ่ะไปดูวิธีทำกันนะสมาชิกนะไปดูวิธีคิดวิธีทำกัน นี่ครับวิธีทำ ก็จะบวกเยอะหน่อยเพราะมันเป็นสูตรปีสองพันห้าร้อยหก สิบ ห้าสูตรเก่านะสูตรเก่าจะบวกเยอะกันแบบนี้นะครับ อ่ะ วิธีทำนำหลักแสนหนึ่งครั้งเอ้ยนำหลักหมื่นหนึ่งครั้ง นะครับมาบวกหลักร้อยเลขสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งอีกสองครั้ง แล้วก็มาบวกหลักสิบเลขสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งอีกหนึ่งครั้ง นะครับแล้วก็มาบวกหลักสิบเลขสามตัวหน้าครั้งที่สองอีกหนึ่งครั้ง แล้วก็มาบวกหลักหน่วยเลขสามตัวหน้าครั้งที่สองอีกสองครั้ง แล้วก็มาบวกหลักหน่วยเลขสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งอีกหนึ่งครั้ง แล้วก็มาบวกหลักสิบเลขสามตัวท้ายครั้งที่สองอีกหนึ่งครั้ง บวกกันได้เท่าไหร่มาบวกเลขหกคงที่นะสมาชิกนะอันนี้ก็คือ สูตร คู่คี่ มาที่หลักร้อยกับหลักหน่วยบนเท่านั้นนะเป็นสูตรประจำหลัก เอาบวกกันดูสองบวกสี่ลงท้ายเลขหก หกบวกสี่ลงท้ายเลขศูนย์ ศูนย์บวกสองก็ได้สอง สองบวกศูนย์ก็ได้สอง สองบวกศูนย์อีกก็ได้สอง สองบวกศูนย์อีกก็ได้สอง สองลงท้ายอ่าสองบวกห้า นะลงท้ายเลขเจ็ด เจ็ดบวกสี่ เจ็ดบวกสี่ลงท้ายเลขหนึ่ง นะ หนึ่งบวกหกนะครับก็ลงท้ายด้วยเลขเจ็ดฮะ งวดนี้ นะเจ็ดเป็นตำแหน่งแรกนะเป็นเลขคี่แล้วเจ็ดบวกเพิ่มไปสี่ก็ได้เลขหนึ่ง หนึ่งบวกเพิ่มไปสองก็จะได้เลขสาม นะฮะ งวดนี้เป็นเลขคี่ฮะที่ ร้อย ร้อยกับหน่วยบนเท่านั้นอ่าสมาชิกร้อยกับหน่วยบนเท่านั้นอ่าไปดูกันร้อยกับหน่วยบน มันจะมีเลขไหนติดที่สามตัวบนผมบ้าง นะครับ <coughs> แคปสูตรไว้ก่อนนะสมาชิกนะเฉพาะ เป็นสูตรเฉพาะ สูตร สูตรหลักร้อย นะครับบวกหลักสิบบวกหลักหน่วยบนเท่านั้นนะ สำหรับสูตรนี้นะเป็นเลขคี่นะสมาชิกนะเป็นเลขคี่อ่ะ แคปสูตรไปครับ <coughs> ได้เจ็ดหนึ่งสาม เจ็ดหนึ่งสามต้องมาหลักร้อยกับหลัก หน่วยบนเท่านั้นนะฮะไม่เกี่ยวกับหลักสิบนะฮะได้เลขคี่ ผมเน้นไปที่เจ็ดกับหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวไปดูชุดสรุปกันเทียบชุดสรุปให้ดูจะมีเจ็ด <coughs> กับหนึ่งไหม อ่ะ เจ็ดหนึ่งสามนะสมาชิกนะเจ็ดหนึ่งสาม งวดนี้เจ็ดหนึ่งสาม ระหว่างเจ็ดหนึ่งสามเนี่ย ต้องมาตัวหนึ่งที่หลักร้อยกับหลักหน่วยบนงวดวันที่หนึ่งทับสี่ทับหกหกก็คืองวดของวันพรุ่งนี้อ่ะรอลุ้นกันจะมีสักตัวไหม เจ็ดหนึ่งสามผมเน้นไปที่เลขเจ็ดกับเลขหนึ่งนะครับสมาชิกนะ นะครับ <coughs> มันมีงวดที่งวดที่เท่าไหร่อ่ะ อ่ามันมันมันมีงวด งวดงวดแรกเอองวดที่ผมอ่างวดสูตรที่หนึ่งเนี่ยที่ผมย้อนให้ดูสามเจ็ดเก้าเนี่ยเก้านี่มันมาที่หลักสิบด้วย นะครับนี่ ครับมันก็มีมาที่หลักสิบแค่งวดเดียว ครับแต่เน้นไปที่หลักร้อยกับหลักหน่วยบนนะครับ เน้นไปที่หลัก ร้อยกับหลักหน่วยบน นะครับ อ่ะ ทีนี้ นี่ฮะ หลักร้อยผมเน้นไปที่เลขหนึ่งฮะ กับหลักหน่วย ฮะสมาชิก วันนี้ผมเน้นไปที่เลขหนึ่ง นะครับ ที่หลักร้อยกับหลัก หน่วยบนนะฮะจะเป็นเลขหนึ่งนะฮะ ส่วนเลขเจ็ดนั้นก็มีมาที่หลักสิบบนนะฮะเลขเจ็ดนี่ นะ ถ้าใครเอาตามสูตรเนี่ย นะครับมันจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนไม่ได้นะสมาชิกนะเพราะเขียนไปแล้วผมอยากจะเปลี่ยนเลยกันเปลี่ยนเลขเจ็ดนี้ไปไว้ที่หลัก หลักหน่วยกับหลักร้อย นะครับหลักหน่วยกับหลักร้อย ครับ ก็ไม่เป็นไรฮะก็ไปกะสลับกันเอานะฮะสมาชิกนะ เนี่ยผมเน้นไปที่เจ็ดกับหนึ่งนะฮะสำหรับสูตรนี้นะสมาชิกนะอ่ะเพราะว่าเลขสามมันไม่มีนะครับ เลขสามมันไม่มี นะครับ เอาก็ตามนี้นะสมาชิกนะนี่ก็คือชุดสรุปนะครับ ถูกผิดยังไงก็กราบขอโทษขออภัยนะฮะเน้นไปที่เจ็ดกับหนึ่งนะฮะ ที่หลักร้อยกับหลัก หน่วยบน สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้พรุ่งนี้นะครับขอให้สมาชิกทุกทุกท่านเฮงๆปังๆนะฮะ ร่ำๆรวยๆกับสูตรที่ผมให้ถูกผิดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ